ในวัดพระมงกุฎ
อ๋อ
ตำบลนาเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
สมุนไพรที่ปลูกในวัดมีอะไรบ้างคะ
ก็มีอยู่หลายหลายอย่าง
อย่างเช่น
และนี่ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
มันมีเยอะนะแต่บอกไม่ค่อยถูก
มีตัวไหนนี่
เดินดู
มีทั้งนั้นเนี่ย
อืม
มีป่าต่างคน
มี มีปลูกมะนาว
มีไม้ดอกไม้
มีไม้ดอก
มะนาว ไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ประดับ
สร้างความร่มรื่นให้กับวัด
สะพานปูพระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์
พระสุรินทร์
พระสุรินทร์
ฉายาคาเวตโก นักตันตู
อันนี้วัดพระมงกุฎอยู่หมู่ที่
ที่จริง
ที่เจ็ดตำบลนาเคียนนะคะ เห็นบริเวณบริเวณวัดเนี่ยมีการปลูกพืชผักเหมือนข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย สมุนไพรเนี่ยพระในวัดร่วมกันปลูกเองหรือว่า
ไม่อาตมาปลูกเอง
อ๋อพระคุณเจ้าปลูกกันเอง
เฉพาะเฉพาะจำเพาะเฉพาะปลูกเอง
จำเพาะอ๋อ
ปลูกมา
ปลูกมานานหรือยังคะ
สามสามรอบแล้ว
สามรอบแล้ว
อ๋อนอกจากข้าวโพดมีอะไรบ้างคะ
ก็มีจำพวกพริกอะไรยังยังไม่ขึ้นที่ยังเล็ก
อ๋อ
เล็ก
ปลูกพริก
ยังเล็กอยู่ พริกปลูกบริเวณไหนคะ
ด้านหลังเดี๋ยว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 
อ๋อด้านหลังเดี๋ยว
ด้านหลังนะคะ
เดี๋ยวไปดูไปดู
ไปดู อ๋อปลูกมาสามรอบ
อันโน้น
แล้วผลผลิตเนี้ย
วัดอาจารย์ยาวาเป็นท่านผู้ดู
กี่กี่เดือนออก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 ดอกออกผลคะ
เจ็ดสิบห้าวัน
อ๋อเจ็ดสิบห้าวัน
แล้วปลูกนี้พาไปไหนคะพระคุณเจ้า
เราจะให้เขาทอนในวัดแล้วเอาตังค์เสียกันน้ำค่าไฟ
อ๋อเอาตังเข้าวัดแล้วก็ตั้งค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟอ๋อ
ตั้งเป็นถุงแล้วแต่เขาจะให้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เป็นส่วนกลางแล้วก็จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ
จะเอาเอา
แสดงว่าแบ่งพื้นที่กันปลูกไหมคะ เห็นท่านอาจารย์ปลูกข้าวโพด
ไม่ไม่หรอกครับผมจะปลูก ผมจะปลูกส่วนผมตั้งแต่มาอยู่นะ
ค่ะ
ผมจะปลูกมาเรื่อย
อ๋อ
ปลูกข้าวโพดปลูกพริกแล้วก็
อ๋อปลูกข้าวโพดปลูกพริก
ไม่พริกผมไม่ปลูกพระพระอื่นปลูก
พระ ไม่ปลูก พระอื่นปลูกพริกแล้วก็ปลูกไม้ดอกประดับอีกท่านหนึ่ง
ป้าอื่นปลูก
ว่าแล้ว
แล้วพอออกผลผลิตอย่างเงี้ย ชาวบ้านก็จะมาทอนไปแล้วก็
ก็ทอนไปในวันพระนะ
อ๋อเป็นวัด
วัดตัวอย่างเออวัดตัวอย่างด้วย
ตัวอย่าง นะคะตัวอย่าง อ๋ออยู่
อย่างน้อยก็ทำเป็นแบบให้กับชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะพอใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ